สวัสดีพี่น้อง FC สู่คู่สู่คนผู้ติดตาม รัฐบาลชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ชุดเต็มงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 เขาอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาเป็นตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ 30 เป็น 03 เอาก่อนสิไปเบิ่งของวันที่ 16 มีนากับเบิ่งของอันวันที่ 1 มีนาก่อน ตั้งกล้องดีๆ ก่อนพี่น้อง นับกล้องจักหน่อยก่อน วันที่ 1 มีนาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มีตัวใดแน่เข้ามาจังใดจังใด ให้พี่น้องได้ฮู้จัก คือของวันที่ 1 มีนา มี 21 คู่เด้อพี่น้องเด้อ บาง แต่ว่าบ่หลุดดอกอยู่ในนี้ เขามีเขาตลอดนั่นละ บางเที่ยวก็ตรงๆ เที่ยวนี้มีเที่ยวในวันที่ 1 นี่เป็นตัวกลับพี่น้อง เขา 03 รอบที่แล้วก็มี วันที่ 1 มีนาก็หลัก 6 ก็มี ว่าหวยออกอีหยังล่ะพี่น้อง เลขออกอีหยังก่อ เบิ่งกัน 60397 เนาะพี่น้องเนาะ 60397 ก็เลขหลักก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหลักพี่น้อง <coughs> ชุดที่หนึ่งก็มีหลัก 6 เนาะพี่น้องเนาะ 63 60 67 64 61 68 ปู่ก็กลมไป 68 ที่สองก็มี 30 30 37 34 31 38 บ่ได้กลมพี่น้อง หลัก 3 แต่ว่า 30 มาเด้อพี่น้องเด้อ เป็น 03 นะพี่น้องเนาะ อันนี้มาเป็นตัวกลับพี่น้อง เข้าตัวกลับ อันนี้ก็มาหลัก 0 ก็มี 07 04 01 08 กลมไว้ 08 หลัก 7 ก็มี 74 71 78 หลัก 4 ก็มี 41 48 41 48 18 กลม 41 กลม 18 บัดนี้มาเบิ่งของวันที่ 16 เด้อพี่น้อง บัดนี้ 16 มีนาคม เป็นวันเสาร์ที่ 16 มีนาคมนะพี่น้อง รอบต่อไปนี่แม่นตัวใดแน่ เบิ่งเอาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเบิ่งใส่สำนักที่บางสำนักเขาเจ้ามาจังใดเข้ากันบ่ กันเข้ากันก็จัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามาแน่นอน ปู่ก็บ่กล้าการันตี ปู่ก็สิกลมแต่สำหรับตัวมักเท่านั้นนะพี่น้องเนาะ ตัวบ่มักปู่ก็บ่ได้กลม ลักมีลักเก้าก่อนพี่น้องลักเก้ามี 92น่าลุ้นเด้อพี่น้องเด้อลักเก้าเด้อ 92 95 95 95 98 98 98 91 91 94โอ้ก็สิ สุดมับคักแท้เนาะบัดนี้มันเขียนระยะบ่ถึกนะพี่น้องการระยะบ่ปานใด94 97การระยะบ่แม่นยำปานใดบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไปตามจังซี่ละ การระยะผิดพลาดผิดพลาด บัดนี้ก็มา25 28 28 28แล้วก็25 28 21 21 24 24 27 27เขียนไกลกันเกินไปบ่พี่น้อง หลักห้าก็มี ยับออกมาจักหน่อยห่างๆจักหน่อยพี่น้องบัด58 58 51 51 54 54 54โอ้54พี่น้องโอ้ย54 57 57 หลัก 8 มี 84 ไอ้ 81 84 84 87 87 หลัก 1 ก็มี 14 17 17 หลัก 4 สุดท้ายหมู่ มี 47 คู่เดียวพี่น้อง เลขวิ่งลงเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องเลขวิ่งก่อน วิ่ง เลขวิ่ง เลขวิ่ง วิ่ง 9 8 รูด รูด เลขสามตัวให้จักหางก่อนพี่น้อง ลงไว้จักหางก่อน 6 9 8 ลงไปหางเดียวชุดเดียว เลขสามตัว หางเดียวชุดเดียว 698 หมุนเอาเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งกับ 9 กับ 8 วันนี้ก็สิกลมสิเด่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ ในใจปู่อยากให้รูด 9 พุ้นล่ะพี่น้อง อยากให้รูด 9 จับคู่แรกก็มี 21 คู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 คู่พี่น้อง 21 คู่ บาดนี้กะหลักเก้านี่อยากให้รูดพี่น้องเป็นตัวรองได้หมดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นตัวกลมซะนี่ กลม 95 ก็กลมได้เนาะ 89 กลมให้สองกลมพี่น้อง หลักเก้า 91 ก็รอง 94 ก็รอง 97 ก็รอง บัดนี้ตัวรองลงมามีตัวใดอีกวะพี่น้อง มี 41 51 41 51 เอา 51 ดีบ่วะ บ่ดี 51 บ่มักเนาะ 81 มักนิดหน่อย เอา 51 นี่แหละพี่น้อง มีเท่านี้แหละพี่น้อง เก้าอยากให้รูดเลยหลักเก้า เลขจับคู่ก็มีตามนี้นะพี่น้องเนาะ 92 ขีดรอง 95 กลม 98 กลม 91 ขีดรอง 94 ขีดรอง 97 ขีดรอง รูดเลยนะพี่น้อง เก้า ชุดบ่ขีดนี่เป็นตัวกันหมดเด้อพี่น้องเด้อ 52 กัน 28 กัน 21 กัน 24 กัน 27 ก็กัน 58 ก็กัน 51 รอง 54 กัน 57 กัน 81 รอง 84 กัน 87 กัน 41 รอง 17 เอ้ย 14 รอง 17 กัน 47 ก็กัน เอาพี่น้องก็มีเท่านี้แหละพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ผู้ใดมักจั่งใดก็จัด ขัดตัวใดก็ผ่านไป 21 คู่นี่คือมาแน่นอนพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิมาตัวปู่กลมปู่เก่งบ่เนาะ พี่น้องเอาไปเก็งเอานำ จับไปใส่เลขเจ้าของนำ จับไปใส่เลขสำนักอื่นนำ มีคือกันบ่ คันมีคือกัน สำนักใดเขาเจ้าเก่งตัวใดมาก็จัดนำกันไปโลดเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ก็ให้เป็นแนวทางมานี่ ให้ไปจับหาลอตเตอรี่กันเด้อนี่ 21 คู่ หลักมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่หกหลักพี่น้อง ให้พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนผู้ใดมาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจปู่ในเด้อ เลขชุดเต็มนี่หลายคู่ก็จริง แต่ว่าแม่นยำเนาะพี่น้องเนาะ แม่นยำ บ่ มีการเข้ามีการแตกตรงๆพุ่นละพี่น้อง บ่ค่อยหลุดดอก บ่หลุดพร้อมพุ่นละ แล้วก็ให้พี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คน สุขๆ มันๆ มักตัวใดก็จัด ขัดตัวใดก็ผ่านเด้อ ให้เงินทองเต็มถุงเต็มไถ่ โชคหมานโชคหมาน อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่ชุดต่อไป สำหรับชุดมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี